สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใครๆก็สนใจในเรื่องของการปลูกทุเรียน เราจะพาพี่น้องเกษตรกรนะคะ ไปดูตัวอย่างการปลูกทุเรียนของเรานะคะ ในรูปแรกเนี่ยก็จะเป็นทุเรียนอายุ 3 เดือนนะคะ สังเกตนะคะ การแตกใบจะดี มันจะมีทรงพุ่มนะคะ ส่วนภาพที่2นะคะ จะเป็นทุเรียนอายุ 2 ปีนะคะ แล้วก็ภาพที่ 3 ก็จะเป็นทุเรียนอายุ 3 ปี และสุดท้ายก็คือทุเรียนอายุประมาณ 5 ปี ซึ่งเก็บผลผลิตไปแล้วนะคะ ทุกคนนะคะที่ปลูกทุเรียนก็มีความต้องการที่จะทำให้ทุเรียนของตัวเองได้ผลผลิต แต่หลายคนไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้นะคะ เทคนิคในการปลูกทุเรียนให้ประสบความสำเร็จนะคะ จะประกอบไปด้วย 1. การเตรียมพื้นที่ปลูกนะคะ เตรียมพื้นที่ยังไงให้เหมาะสม 2. คือการดูแลรักษา 3 ก็คือการจัดการน้ำและปุ๋ยนะคะ และ 4 ก็คือเทคนิคนะคะในการป้องกันกำจัดโรคและแมลง การเตรียมพื้นที่ปลูกนะคะ พื้นที่ปลูกบางคนน่ะอาจจะเป็นการปลูกตามภูเขา บางคนอาจจะปลูกในแนวราบนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าต้องเลือกแบบนี้ค่ะ อย่าให้ระดับน้ำใต้ดินนะคะ สูงมาชนรากทุเรียนได้ เพราะฉะนั้นระดับน้ำใต้ดินต้องสูงไม่เกิน 1.5 เมตร เพื่อให้พ้นจากรากของทุเรียนไม่งั้นนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของระบบของรากเน่าโคนเน่า นอกจากนี้นะคะ เราจะต้องวางแผนในเรื่องของแนวปลูก การวางแนวปลูกที่ถูกต้องนะคะ ต้องวางแนวนะคะ แถวของทุเรียนเป็นทิศเหนือใต้ หรือพยายามวางในแนวที่ว่าแถวของทุเรียนน่ะไม่บังแดดซึ่งกันและกันนะคะ อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือทุเรียนภูเขาเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของความลาดเอียงของพื้นที่ ในเรื่องของการใส่ปุ๋ย เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องปลูก ทุเรียนขวางแนวภูเขา เพื่อไม่ให้นะคะเกิดปัญหาในเรื่องของการพังทลายของดิน การขาดธาตุอาหาร เมื่อเราเลือกพื้นที่ได้แล้วนะคะ สิ่งสำคัญมากก็คือเราจะต้องมีการเตรียมดินให้ดีนะคะ การเตรียมดินเนี่ยเราก็จะมีการไถพรวน 2 ครั้ง ถ้าเป็นพื้นที่ที่ราบนะคะ ควรจะมีการระบายน้ำที่เหมาะสม ส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะทำเนินเป็นรูปกลมๆนะคะ เป็นฐานขึ้นมา บางท่านก็บอกว่าเนินเนี่ยอาจจะยากลำบากไป ก็เลยทำเป็นร่องนะคะ ความกว้างของหน้าร่องเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 2 เมตรนะ ระยะระหว่างกลางร่องถึงกลางร่องเนี่ยใครปลูกระยะ 10 เมตรนะคะ ตรงกลางร่องถึงอีกร่องหนึ่งนะคะ ก็จะต้อง 10 เมตร เมื่อมีการพรวนดินยกร่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องปักไม้เพื่อกำหนดระยะในการปลูก ระยะระหว่างต้นก็คือยอดต่อยอดของทุเรียนน่ะ มันจะต้องเป็นระยะ 8 เมตร หรือ 10 เมตร การปลูกที่ดีนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ทุเรียนตายน่ะ เราจะต้องมีแหล่งน้ำนะคะ แล้วต้องมีการวางระบบน้ำให้เสร็จก่อน ถึงจะปลูกทุเรียน การเตรียมหลุมปลูกทำแบบนี้นะคะ ถ้าพื้นที่เรามีการเตรียมพื้นที่มาดีนะคะ เราอาจจะขุดหลุมไม่ลึกนะคะ แค่ว่าอาจจะฟ้าง 20-30 เซนนะคะ เสร็จแล้วลึกลงไปสัก 30 เซนอะไรอย่างเงี้ย เมื่อขุดลงไปเนี่ย เราจะวางปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปที่พื้น หว่านปุ๋ยยูโอนิก 30-96 นะคะ ลงไป เสร็จแล้วเอาหน้าดินชั้นบนนะคะ กบ เขาให้เปิดตูดก่อนนะคะ แล้วดูว่ารากขดหรือเปล่า ถ้ารากขดก็ตัดรากออกนะคะ แล้วก็กรีดที่ถุงนะคะ แล้วก็ยกวางลงไปนะคะ อย่าเพิ่งดึงออกนะคะ ให้ยกวางลงไป แล้วก็ดึงถุงออกนะคะ เสร็จแล้วก็ดินชั้นล่างกลบนะคะ ให้พอดีกับ ดินเดิมนะคะ เมื่อวางแล้วก็กลบดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องปักไม้แล้วก็ขันชะเนาะไว้เพื่อให้ทุเรียนน่ะไม่โยกเมื่อมีลมมาโดน เสร็จแล้วก็กั้นแสแลนนะคะ กันลม ปลูกเสร็จปุ๊บรดน้ำทันที ก่อนที่เราจะเอาต้นพันธุ์ทุเรียนน่ะไปวางลงหลุมนะคะ แนะนำให้มีการเตรียมความพร้อมของต้นพันธุ์ก่อน วิธีการเตรียมต้นง่ายๆก็คือ เตรียมน้ำมา 20 ลิตรนะคะ ใส่เมตาเล็กซิลไป 3 ช้อน ใส่ซีวิลไป 3 ช้อน เมทาเล็กซิลจะป้องกันไฟทอปธาร่า ซีวิลจะกระตุ้นให้ทุเรียนเนี่ยเกิดรากขึ้นมา หลังจากที่เราปลูกทุเรียนแล้วนะคะ เราควรจะมีการกระตุ้นการเกิดรากและใส่ปุ๋ย วิธีการของเราก็คือ เราจะราดด้วยนะคะ สารยูโอนิกกับนีโอไฟต์ ในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะราดทุก 15 วัน พอมันโตขึ้นโตขึ้นเราก็ราดห่างเป็น 1 เดือน พอมันโตขึ้นมาอีกหน่อยก็อาจจะเป็น 2 หรือ 3 เดือนครั้ง ข้อดีของการราดด้วยยูโอนิกกับนีโอไฟต์คือมาหนึ่งมันก็จะปรับสภาพของโครงสร้างดินให้โปร่งร่วนซุย อันที่2ก็คือกระตุ้นทำให้ทุเรียนของเราเกิดรากนะคะ ขึ้นมากินปุ๋ยและธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปให้เขาได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ข้อดีข้อที่3คือ มันเป็นการปรับปรุงโครงสร้างดิน แล้วก็เพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ดินที่มีประโยชน์ ส่วนการให้ปุ๋ยนะคะทำได้ง่าย ๆ ก็คือว่าในช่วงของต้นเล็กเนี่ยทุเรียนต้องการการเจริญเติบโตทางยอดและกิ่งก้าน เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้ปุ๋ยยูโอนิกสูตร 30-96 เพื่อให้ ทุเรียนแตกยอดนะคะแล้วก็เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วแต่ไม่ต้องทำบ่อยหรอกนะคะทำ15 วันครั้งนะคะต้นละเพียง1ช้อนแกงเท่านั้นนะคะเมื่อทุเรียนมันโตขึ้นนะคะเราก็เพิ่มจำนวนปุ๋ยให้มากขึ้นได้แต่ว่าความถี่ในการใส่นะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ15 วันครั้งนะคะห้ามเกิน20 วันนะคะจะอยู่ในระดับนี้มันจะทำให้ทุเรียนได้รับธาตุอาหารอย่างต่อเนื่องและก็เจริญเติบโตเร็วเหมือนอย่างในแปลงตัวอย่างของเราเนี่ยแหละค่ะในส่วนของทางใบนะคะเราก็ต้องมีความเข้าใจด้วยว่าการใช้ธาตุอาหารทางดินกับทางใบเนี่ย พืชเนี่ยมันกินไม่เหมือนกันเราก็จะได้มีการให้อาหารซึ่งครบสูตรไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยคำว่ากรีนซีวิลนีโอไมเนอร์นีโอไฮแคลซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะครบถ้วนเลยเราจะทำทุกประมาณ 10-15 วันนะคะแต่ว่าเราก็จะมีการป้องกันโรคและแมลงอยู่ด้วย ให้ใช้ตัวเขาดาวนะคะสลับกับไอมิด้านะคะจะครอบคลุมแมลงหลายชนิด ส่วนยาป้องกันโรคนะคะแนะนำก็คือใช้เบนเอฟสลับกับวิทโท ทุก 15 วันทำไปแบบนี้นะคะดูตัวอย่างของทุเรียนที่เราปลูกแล้วก็เราก็จัดการมาปรากฏว่าทุเรียนของเรามีความแข็งแรงนะคะเจริญเติบโตดีใบสวยนะคะแต่กิ่งก้านเนี่ยเร็วมากนะคะซึ่งอย่างในตัวอย่างสวนตัวอย่างของเราเนี่ยนะคะ2 เดือนพ่นยาครั้งหนึ่ง อาจจะมีปัญหาศัตรูพืชรบกวนบ้างแต่ศัตรูพืชไม่สามารถที่จะ ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของทุเรียนเราค่ะ ถ้าหากพี่น้องเกษตรกรนะคะสนใจที่จะปลูกทุเรียนตามแนวทางของยูนิไลฟ์นะคะเรามีทั้งตัวอย่างทุเรียนในแนวราบนะคะอย่างสวนหลานมะตูมเนี่ยนะคะหรือว่าทุเรียนภูเขาอย่างของน้องเอฟนะคะจันทการนะคะมุสิกสารหรือว่าทุเรียนภูเขาแบบขาดน้ำนะคะแต่ก็สามารถที่จะให้ผลผลิตแล้วก็มีคุณภาพดีนะคะออกผลไวกว่าคนอื่นได้อย่างผู้เรียนภูเขาอยู่ที่นครไทยนะคะของผอ.จรูญบวบนามีหลายตัวอย่างให้พี่น้องเกษตรกรศึกษา นอกจากนี้ในภูมิภาคต่างๆก็มีทุเรียนอยู่ค่ะ พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจนะคะสามารถมาติดต่อกับยูนิไลฟ์เพื่อขอคำแนะนำได้ค่ะ ก็ในส่วนของการแนะนำการปลูกทุเรียนในวันนี้นะคะทางเราก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเกษตรกรท่านใดมีปัญหามีข้อสงสัยนะคะสามารถติดต่อได้ค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ